หมอควิ่ต่ออีหลีนเดียวตัวกตัวเดียวนาซุซูนาตันเดียวตัวเดียวมือยนเจเจ้าหลงน้าแต่ชูน่ะชมาชินาซุจิต้องยนเจเจ้าหลงน้าเติดโควิดได้เดือนหนึ่งเดือนนี่ละหนูกลับมาถึงหนูกลับมาถึงที่นี่มันก็เป็นแบบนี้หนูก็จะมาทำความสะอาดแล้วหนูก็จะไป ไป taka bay ulaa praa nukha nyo zo to jo nyeyak tsi tia i chong kong i sha dao thi i chong kong jao nyo so mo so juan nuk no je ko momo, ko vitao, ihli nuk je to tsa je di nuk su nuk je to mo สวัสดีค่ะวันนี้หนูมาที่บ้านของหนูนะคะแล้วมันก็เป็นแบบนี้หมดหนูก็จะมาทําคนสะอาดแล้วหนูจะเอาตะกร้าไปล่าปลานะคะทุกคนไปด้วยกันกับหนูนะคะจะกุ้งแชลโอเคนะเปมุ่วนเจเพื่ต่อไปได้ร่อนะ,ะเราจะไปเอาตะกร้าไปล่าปลานะคะไปดูด้วยกันนะคะ ตัวมึเมื่อตจจวนะนี่สดวกมชชตอจจราสัสดีค่ะวันนี้หนูจะเอาตะก้าไป,ปล่าปลานะคะทุกคนไปดูด้วยกันกับหนูว่าจะได้ปลามากินข้าวไหมคะทุกคนไปดูด้วยกันนะคะ 제 a y a bawa m a n j i k n 시 a t e

เจอลกเลยว,ว้ามาตัวโลดิดดิลได้ปลาแล้วนะคะได้ตัวใหญ่มากเลยค่ะจะได้ไปกินข้าวแล้วค่ะไปทำกับข้าวนะคะตัวใหญ่มากนี่ค่ะตัวใหญ่มาก เปตัวใหญ่มากเลยค่ะเรากลับบ้านไปทำกับข้าวกันนะคะเปางม,มันเฉีเปป้หม,มหูอ้วนชุ้มเลยนะ ทุพเพื่อเอออย่นใจต่อใน้ันจตายยกัได้รับบทเจ้า 로건 차도 언제 간찮은 거터 와찮은 거터 어 이거 던지는 것도 오오 다요

di kon chua det đó. No no no. Ô. Cái xin nó còn một tí nữa thôi. Ô. Ô, tới tới trung nha. Ô. Trung nha. Ô, ô, ô. Tắt cái ô. Chị đó tụi rồi. Con mạo.

วันนี้เราก็จะมาดางไฟปิ้งปลากินนะคะทุกคนไปดูด้วยกันว่าเราจะปิ้งปลาได้อร่อยไหมคะ่ะทุกคนไปดูด้วยกันนะคะเออ,อตัวเตี้ยไม่ไหวเลยเ <laughs> นี่ไหล่ไหลไหล

mẹ mẹ ăn mẹ mẹ ha, mẹ ăn mẹ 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 ở mẹ mẹ mà, mẹ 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 nó mẹ mẹ nó mẹ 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 哎呦，来来来，呜呜呜，起来的，起来的。哎呀，哎呀，怎么那么暴 สวัสดีค่ะหนูจะมาทำข้าวกินนะคะนี่เป็นข้าวไก่น้อยนะคะมันเป็นเม็ดเล็กๆในนี้ค่ะเราจะมาทำข้าวได้กันนะคะขานาดถั็วไปเจียว ni eh uq u ya ha jala wa qid ya ki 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 tu ta chè lúc nào có là chè yeah. yeah. เ,ออเช้วเ้เจอุดุเชษีนะยำมันละหมกเชฟได้ยิงมากชัวรปลาสุกแล้วจ้าเราจะไปกินข้าวกันนะคะเราเาข้าวสุกแล้วนะจ้าอร่อยมากน่าอร่อยมากค่ะน่า กินมากมากเลยเชียร์ลเ,ยลเ,ยลเลยเดยกก็ชอบปลาดัดถูสนะร์เดยกก็ชอบปลาลิเนอรน่าก,กินมากมากเลยจ้าเราเราหนูเอาเข้าไปก่อนจึงมาเอาปลาค่ะไปเราไปกินข้าวด้วยกันนะคะ ก็หมอนะ้าเหมือนอ่ะนี่เป็นข้าวนะคะข้าวไก่น้อยนะคะนี่ก็เป็นมันสปบปะรงต้มนี่ก็เป็นมักพริตมักพริตนี่ก็เป็นปลานะคะเอ้หลงเถือดุนเจโน,น่นะโอ้ไม่รู้ปลากลัตอนจะคัดชับเโรลิลยอ เังช่วงนี้ยังรอจะมีิจะสีเทีาอี่จงผู้งเสดานะแน่น้อกูตุนงดือัวเออนั่เฉยจีนะนั่งเฉยจีน้อหมออชูมากาะชับเรื่อยอสวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะเรากินปลาปิ้งกับข้าวไก่น้อยข้าวเหนียวค่ะอร่อยมากเลยมากินด้วยกันนะคะมาเราเริ่มกินข้าวเลยค่ะ นี่ค่ะข้าวไก่น้อยค่ะแซ่บๆเลยค่ะยียมมวนกินกับปลาปิ้งนะคะอร่อยมากค่ะเดี๋ยวหมอข้าวไก่น้อยนำมาอวดดอกก็อ่านนมันก็กล้าเจ้าหมอจูซิน้าหมอจูล quý ông online đi hôm bọn bảo là quý ông online nè cá sắp bảo đi nó bên ok nè chờ nè cái bé chờ bé chờ nó mà cá con rồi nè cá trong lồng bên ok nè อืมปกาก้านะคือแบบบำรอคก้าขึ้นไลยนะเข้าไก่น้อยอร่อยอร่อยค่ะ ปิ้งกับข้าวเหนียวนะคะอร่อยมากค่ะสอ,อติเตเลยนะ <c oughs> ร้อนม,มากเลยค่ะทุกคน อื้ออนี่เหนียวน่มีก็กอยชัวร์รรจบไป่นั่งนนแล้วไปเจาะคอนะมันอาการปล่องเจยียซนะมันสับปะหลังนี่มันอร่อยมากค่ะอร่อยมากแล้วก็มันมีแบบว่าเหนียวเหนียวหวานหวานด้วยนะคะมันสับปะหลังนี้อร่อยมากถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มากิน ันด้วยกันก็ได้นะคะอ,อ,อร่อยมากอือแล้วมันจะขมหมอร้อนด้วย ออร่อยมากค่ะ เดนนี๋ยวหมอก็น้อหมอก็ปั้เลยหมอก็ปัวเขาแกะน้อยมากช็ปลานะลีเนอรูกเนหนามาออูกเนหนามอ้มหมอามาัอมอามานจิคมขาวาเลยอนะ่ะอืมอาไรจะเหอ bỏ chung là nó khá nó thì mà là là tôi luôn ừ. tôi, tôi, đổ tôi, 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 tôi cũng lên thì yếu chân lên đùa rồi tôi so đi nó có uất tế tan cho xíu nó bé cho ta gì rồi nó cắm luôn tế uất tế đùa này luôn tôi thả ra luôn cho nè đâu có nhảy thả luôn cho nhá có bờ xa còn nó có loài có tàu luôn cho chết ấy có chết chống là có chỉ mà เสจจงฮะก็เ็จจงแล้ว嘛เลนเดียน้องสาวของหนูนี่มันมันน้องสาวว่าน้องสาวอยากได้แฟนเยอะๆค่ะอยากได้แฟนเยอะๆแล้วก็มันอยากไหลใจค่ะมันไม่อยากเป็นคนรักเดียวใจเดียวมันว่ามันอยากหลใจมันอยากรักคน อยากได้ผู้เบาเยอะๆนี่กินนี่เอา ก็อย่ตาแล้ช่วยแม่แ้ากชา่อยาเด็กก่อนนั่ม,มเหล่าเทียงกันเจะจก็ต้องเนื้อปลาแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าวรวม chị cho tôi nung nữa chống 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 chị cho nung nọ em chung chung chị cho tốn nùng nọ em chung chung chị sẽ tốn nùng nọ chị nung nùng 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 nung nung nọ nè nung nùng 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 cho tôi thương.

<Okay. S 1> น้องเสาว่าน้องเสาวสิกินตาของปลานะคะมันกลัวแต่ว่ามันก็อยากกินดูนะคะไปดูด้วยกันนี่นะคะน้องเสาอยากกินตานะคะกินไปเลยอร่อยไหมอร่อยเหรอติง้งเนื้อปลามันยังเหลือเยอะเลยอร่อยมาก กินขัมใหญ่ๆกินไปเลยมาเดี๋ยวพี่ป้อมป้อมให้มากิน้ัมแใหญ่นี่อร่อยไหมอืมอร่อยมากวะ้ออค่ะ đá máy, đáプラ này mày, mình thấy ở đâu á, ừ, ờ, điêu, ngon không, sếp không, tụi này loi, <laughs> tụi nó dùng cái loa của mốt xin thôi, nó không mua nè chào chào tỏ hai chào chào trên chào mất đơn nó chào vậy à chào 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 nó đó chào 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 đó chào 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 hai nhớ chào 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 đó